สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งกับซีรีส์จีนเจ้าสาวพันธสัญญา อี พี ที่ สิบห้าถึงสิบหก เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเราเอาไว้ด้วยนะคะคุณหนูใหญ่ปลดชุดนอกของเธอออกฉันยังไม่สวยพออีกเหรอคะพระเอกหันหน้าหนีรีบใส่เสื้อผ้าของเธอซะฉันจะอ่านหนังสือแต่เธอก็เดินมาจับหนังสือออกเนี่ยเจินฉันที่อยู่ตรงหน้าคุณตั้งหากล่ะที่จะเป็นความจริงแท้ที่สุดพร้อมกับนั่งลงบนตักของพระเอกอย่ามาทำเป็นไม่มีความรู้สึกอะไรหน่อยเลยคุณกับพ่อของคุณก็สันดานเหมือนกันหมดนั่นแหละแต่พระเอกจับเอามือเธอออกและจ้องตาต่อให้คุณวางยาผมเหมือนกับนางเอกผมก็ไม่มีทางร่วมแสดงละครนี้ไปกับคุณหรอกพูดตามตรงนะมันน่าคลื่นไส้นั่นทำให้เธอยิ่งโมโหหยุดพูดถึงหล่อนนะถ้าคุณไม่ได้ดั่งใจฉันล่ะก็ฉันเองก็จะไม่ทำตามสัญญาของเราแล้วก็ฆ่านางเอกซะสุดที่รักของคุณน่ะพระเอกตอบกลับคุณไม่ได้คิดจะทำตามสัญญาตั้งแต่แรกแล้วไม่ว่าผมหรือเธอยังไงก็ตายไม่ได้ทั้งนั้นเหมือนกับพ่อของผมนั่นแหละเธอพูดต่อแต่ฆ่าสาวใช้สักคนก็คงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักหรอกจะลองหยั่งเชิงความอดทนของฉันดูก็ได้เพราะว่าอำนาจมันอยู่ในมือของฉันลองคิดทบทวนเรื่องนี้ให้ดีก็แล้วกันคืนนี้ฉันจะกลับมาหาคุณอีกครั้งด้านเจ้าอิงก็มาเอาเอกสารต่างๆในคฤหาสน์ออกไปแต่คิดว่าคงยังมีเอกสารที่เหลืออยู่กับผู้บัญชาการทั้งสามหาวิธีบีบให้พวกเขาเอามันออกมาเจ้าอิงสั่งให้คุณหนูใหญ่รีบหน่อยสหายที่ถูกขังเอาไว้นั้นรอนานเกินไปไม่ได้เอกสารพวกนี้คือวิธีเดียวที่จะช่วยเหลือพวกเขาได้คุณหนูใหญ่ก็รับปากว่าจะจัดการให้เรียบร้อยพระเอกยืนแอบฟังอยู่ก็ได้ยินเรื่องราวทั้งหมดส่วนนางเอกมองดูนาฬิกาที่พระเอกเคยให้เอาไว้ทั้งที่ผ่านไปได้ไม่นานแต่กลับลืมไม่ได้แต่คนที่วิ่งเข้ามานั้นกลับกลายมาเป็นคุณชายรองเซินไปเจียงโจวในครั้งนี้ฉันหาครอบครัวและชาติกำเนิดของเธอเจอแล้วเมื่อนางเอกได้รู้แบบนั้นมือก็อ่อนปล่อยถ้วยชาจนแตกสิบแปดปีก่อนตระกูลหูแห่งเจียงโจวถูกประหัตประหารตระกูลแตกแยกทันทีนายท่านหูไม่อยากให้ลูกสาวเพียงคนเดียวหูเตี้ยวัยสองขวบต้องประสบกับภัยร้ายจึงส่งเธอมาที่หงโจวแต่ตอนนั้นหงโจวก็อยู่ในสภาวะสงครามเช่นเดียวกันผู้อุปการะต่อมาก็คือตระกูลเซินแต่คนที่พาเธอหนีมานั้นจนตายไปก็ไม่ได้บอกเรื่องนี้แต่เธอไม่ต้องเป็นกังวลหรอกหลังจากที่นายท่านหูได้เห็นภาพของเธอก็จดจำเธอได้แม่นและยิ่งไปกว่านั้นปานผีเสื้อที่อยู่ที่ข้อมือของเธอก็คือหลักฐานที่ดีที่สุดนางเอกกล่าวขอบคุณเขาทั้งน้ำตาวันนี้เหนื่อยมากแล้วพักให้เร็วหน่อยเถอะค่ะพรุ่งนี้ฉันจะทำอาหารมื้อใหญ่เอาไว้ให้นะคุณชายรองยังพูดต่ออีกว่านายท่านหูบัดนี้ร่ำรวยหงโจนั้นวุ่นวายเกินไปฉันหวังว่าเธอจะกลับไปอยู่ที่ตระกูลหูที่เจียงโจเธอจะได้รับการคุ้มครองอย่างดีที่สุดและหลุดพ้นจากวังวนนี้นางเอกบอกว่าเธอจะกลับไปและจะพาพระเอกกลับไปด้วยแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาคุณชายรองถามว่าเขามีค่ามากขนาดนั้นเลยเหรอนางเอกตอบกลับทุกอย่างที่คุณทำเพื่อฉันฉันขอบคุณคุณจากใจแต่พระเอกนั้นเป็นอนาคตของฉันส่วนพระเอกก็แต่งตัวดีเพื่อรอพบกับคุณหนูใหญ่ท่าทีของผมตอนนี้มันยังไม่ชัดเจนอีกเหรอแต่ก่อนที่ผมจะปลอบประโลมผมอยากรู้เรื่องทั้งหมดที่ผมยังไม่รู้ก่อนเธอถามว่าเขาวางแผนอะไรอยู่กันแน่เขาลุกขึ้นและผลักเธอลงเตียงไม่ต้องเป็นกังวลหรอกชีวิตนี้ของผมเป็นของคุณแต่ผมแค่เกลียดสิ่งที่ผมไม่เข้าใจกลิ่นหอมของคุณในวันนี้มันพิเศษมากเธอยิ้มตอนนี้รู้จักพูดดีๆแล้วทุกอย่างที่ฉันทำก็เพื่อสมาคมถงเผาแห่งหงโจว ก่อนหน้านี้พ่อคุณจับคนของสมาคมไปเยอะมากและจัดแจงให้ลูกน้องทำคุกลับเอาไว้เบื้องหลังนั้นมีคุณเจ้าก็คือนายใหญ่แห่งสมาคมถงเผาเขาต้องการเบาะแสเพื่อช่วยเหลือคนพวกนี้ออกมาและฉันก็ได้รับการช่วยเหลือจากเขาอีกทั้งมีความแค้นกับพ่อของคุณก็เลยร่วมมือกันทำให้คุณได้กลับมาอยู่ข้างกายของฉันอีกครั้งพระเอกบอกว่าพวกคุณขนย้ายเอกสารออกไปไม่หยุดก็คงเพื่อที่จะหาที่อยู่คุกนั้นใช่ไหมไม่ต้องคิดมากหรอกผมไม่ได้สนใจอะไรเรื่องพวกนั้นเธอบอกว่าถึงเขาสนถึงจะขวางก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีหลังจากคุณเจ้าพาคนพวกนั้นออกมาแล้วจะพลิกหงโจวคืนโลกใหม่ให้กับวงประชาลืมนางเอกซะเถอะมาเป็นจอมพลน้อยของฉันและรักฉันซะใช้เวลาเพียงสามวันคุณก็จะหลงรักฉันแล้วพระเอกนั้นก้มลงจะจูบเธอแต่สุดท้ายก็เอาอาวุธขึ้นมาขู่เสียดายนะที่ละครครึ่งหลังนี้ผมคงร่วมแสดงกับคุณต่อไม่ไหวต่อไปอย่าได้เชื่อใจผู้ชายง่ายๆโดยเฉพาะคนที่เสเพลแบบผมแล้วพระเอกก็พาคุณหนูใหญ่ออกมาเป็นตัวประกันก็เจอกับเจ้าอิ่งตอนแรกก็อยากจะดึงคุณมาเป็นพวกด้วยหรอกนะแต่ว่าน่าเสียดายที่ถูกสาวใช้โง่ๆครอบงำจิตใจแล้วจริงๆพระเอกถามว่าจะเอาชีวิตของเหยียนปิงปิงมาแลกกับสิ่งนี้คิดว่าคุ้มค่าแล้วอย่างนั้นหรือเจ้าอิ่งตอบว่าแน่นอนว่ามันไม่คุ้มแต่เธอเป็นคนควบคุมจอมพลใหญ่ให้กับผมการตั้งสมาคมถงเผานี้ผมจัดตั้งขึ้นก็เพื่อจัดการกับตระกูลเนี่ยของพวกคุณด้วยนิสัยและประสบการณ์ของคุณผมคงต้องเข้าใจให้รอบด้านพระเอกบอกว่าเหยียนปิงปิงอาจเชื่อคุณเรื่องสมาคมถงเผาแต่ว่าผมไม่เขาพูดต่อมันก็จริงนะคุณทำเหมือนไม่สนใจโลกใบนี้แต่ที่จริงแล้วคุณรู้จักทั้งหงโจวเป็นอย่างดีถ้าอย่างนั้นผมยินดีให้คุณตรวจสอบตัวตนของผมถ้าคุณยังมีโอกาสนะนะพระเอกกล่าวชื่นชมว่าเขาเป็นคนที่เก่งและฉลาดแต่เวลานั้นทหารก็แปรพักและเล็งมาที่เจ้าอิงพระเอกก็ส่งเหยียนปิงปิงกลับไปให้เขาคุณอยู่ในที่ลับผมอยู่ในที่แจ้งวันนี้ผมแค่จะหนีเท่านั้นพูดจบเขาก็หนีไปแล้วนางเอกก็ได้รู้ข่าวว่าตอนนี้พระเอกหนีออกมาจากคฤหาสน์เนี่ยแล้วคุณชายรองบอกว่าเขาต้องมาหาเธอแน่นางเอกคิดว่าฉันจะไม่ยอมเจอเขาเพราะทำทุกอย่างให้คุณหนูใหญ่เชื่อแล้วว่าเราจะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกชีวิตของพระเอกถึงจะปลอดภัยถ้าคุณหนูใหญ่รู้ว่าฉันทำผิดสัญญาเธอจะทำเรื่องแบบไหนออกมาอีกคุณกับฉันไม่มีทางคาดเดาได้คุณชายรองเตือนว่าแต่เราจะรอความตายอย่างเดียวไม่ได้นะเมื่อพระเอกมาถึงคุณชายรองก็ยืนรออยู่ด้านหน้าห้ามไม่ให้พระเอกเข้าไปพบกับเธอคุณทำแบบนี้มันเป็นการทำร้ายเธอนะพระเอกนั้นมองประตูที่ห่างกันเพียงเอื้อมมือคิดในใจว่าฉันอยากเจอเธอมากเลยขอโทษนะแต่บางทีฉันไม่ควรจะลากเธอเข้ามาพัวพันกับเรื่องพวกนี้เลยจริงๆนางเอกก็เอื้อมมือไปใช่ว่าฉันไม่อยากเจอคุณใช่ว่าฉันไม่อยากกอดคุณแต่ฉันต้องปกป้องคุณฉันจึงทำได้เพียงมองคุณจากไปเท่านั้นเธอร้องไห้ด้วยความเศร้าพอเขาจากไปแล้วนางเอกก็มานั่งคุยกับคุณชายรองตั้งแต่เมื่อสามปีก่อนเธอก็ไม่เคยเลือกตัดสินใจอะไรผิดเลยตั้งแต่มีเขาเข้ามาเธอก็ไม่สนใจอะไรแล้วนางเอกบอกว่าไม่สนใจอะไรแต่ฉันยังมีสตินะเขาเตือนว่า เธอมีสติแบบไม่สนใจชีวิตตัวเองไม่ได้นะ นางเอกพูดต่อ แต่ไม่มีเขาชีวิตของฉันก็อยู่ต่อไปไม่ได้ ที่จริงฉันไม่ใช่คนที่เสียสติเพราะความรักเลยนะ แต่คุณหนูใหญ่เองก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ฉันแค่อยากให้พระเอกรอด เพื่อที่จะได้ช่วยฉัน คุณและคุณหนูใหญ่เอาไว้ให้ได้ จอมพลใหญ่นั้นไม่ได้ปรากฏตัวมาเป็นเดือนแล้ว ถ้าหากเป็นแบบนี้ต่อไป หงโจจะเป็นยังไงคะ คุณชายรองคิดว่าจะให้สิทธิการคุ้มครองทรัพย์สินของตระกูลเซินให้นางเอก แต่เธอก็รับมันไว้ไม่ได้ แต่คุณชายรองนั้นเชื่อมั่นในนางเอกจริงๆฉันเดาทางเลือกของเธอได้แล้ว ฉันส่งพ่อของฉันออกไปจากหงโจในคืนนั้น เธอเองก็สามารถทำการใหญ่ได้อย่างสบายใจ พร้อมกับส่งตาประทับตระกูลเซินให้ ทำธุรกิจน่ะมันต้องมีต้นทุนเสมอ